ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โฉมหน้ารัฐบาลใหม่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วครับว่าสองลุงอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมเพื่อไทยกับประชาชาติแล้วคำถามประชาธิปัตย์อยู่ตรงไหนครับ
ประชาชาติ ประชาธิปัตย์เนี่ยนะสองลุงอาจจะไม่ชวนพ่วงไปด้วย
ไม่เอาเหรอ
คือเดิมเนี่ยนะมีแนวคิดในการแพ็ก188ไป
ครับ
แต่วันนี้ตัวใครตัวมันก่อน
<laughs> มันเกินเหรอเอาไปอีก25มันเกินเหรอ
มัน คือมันก็ทำให้แบ่งโควต้ารัฐมนตรี
โอ้ยากนะ
แบบมันแบ่งกันใหญ่
ใช่ไหม
ทำให้จะต้องลดทอน
เพราะโครงสร้างของรัฐบาลใหม่ตอนนี้มีแนวโน้มที่จะออกเลขหวยออกที่314 314 ถ้าบวก25นี่
และไม่จำเป็น 314 นี่ โอ
เอ๊ะ
้
ทำไมพวกคุณเอาปัจจัยอะไรไปบอกว่าสองลุงยังอยู่แต่ว่าทิ้งประชาธิปัตย์ให้ไปอยู่กับก้าวไกลทำไมเพื่อไทยไม่คิดว่าจะเอาประชาธิปัตย์เนี่ย ไปร่วมแล้วก็ผลักรวมไทยสร้างชาติให้ไปยืนอยู่กับก้าวไกลมันคงสนุกน่าดูเลย
เอาแบบนี้พี่โอลองบอกเหตุผลดิ
ฮะ
เทียบสองลุงกับยายปัดเพื่อไทยเขาเลือกอะไรดี
โอ้ย เหตุผลแรกของเพื่อไทยนะต่อสู้มาแทบตายสู้กับใครรู้ไหมสู้กับลุงตู่ ลุงตู่คือใครรวมไทยสร้างชาติปัจจุบันลุงตู่ไม่อยู่แล้วรวมไทยสร้างชาติก็เป็นร่างทรงลุงตู่
แต่ว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเขามีอะไรนะข้างหลัง
เขามีสว
ไอ้เลือกตั้งนายกเขาต้องใช้เสียงเท่าไหร่นะครับ
374 375ครับ
ประชาธิปัตย์มีสวในมือไหม
ไม่มีเลยครับ
ประชาเรื่องตรงกันข้ามนะ
ครับ
ผมอาจจะคิดตรงข้ามกับพี่โอเนี่ยเขาเป็นศัตรูกับประชาธิปัตย์มา20 กว่าปี
22 ปีเหรอ
22 ปีนะตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ก่อตั้งเลยเลือกตั้งครั้ง 44เลือกตั้งครั้งแรกนะ
2544และ อย่าลืมนะครับในตอนวันที่ พรรคเพื่อไทยเขาหารือสสพรรคเนี่ย มันอยู่ใน3 list ของพรรคที่สสเขาไม่อยากเอา นะ
โอเค
มีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและก็ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เนี่ยติดข้อหนึ่งในสสที่เขาพูดกันในที่ประชุมพรรคนั่นคือเราจะตอบคำถามได้ยังไงกับผู้ที่เสียชีวิต99ศพ
ในเสื้อแดงปี 5253
ในเสื้อแดงปี 52
เพราะตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ต
แต่ตอนนี้อภิสิทธิ์ไม่อยู่แล้ว
อนนี้คุณพิสิทธิ์
อนาคตประชาธิปัตย์จะไปทางไหนมันขึ้นอยู่กับตอนนี้55 52 คนจะเป็นคนกำหนด
และ ที่สำคัญนอกจากเรื่องแค้นเก่า
ครับ ครับ
เรื่องอดีตแล้วมันเรื่องปัจจุบันคือประชาธิปัตย์อกแตก
คือปัญหาจริงๆอ่ะปัญหาของตกขบวนประชาธิปัตย์น่าจะมาจากภายใน
ครับ
มากกว่าท่าทีของเพื่อไทยไหม
ครับ
ตอน
ภายในเนี่ยนะก็มีปัญหา
ครับ
นี้ประชาธิปัตย์ขัดแข้งขัดขาอยู่ในสภาวะของพรรคที่ตกต่ำที่สุด
ครับ
ในรอบกี่ปีนะพี่ช้าง
โอ้
50 ปีเหรอ
โหในรอบผมว่าใช่น่าจะยาวนานเลยนะ เป็นพรรคต่ำ50นะต้องบอกว่าประชาธิปัตย์เฟื่องฟู
อ๋อปี 35นะ
100สูงสุดนี่165ที่นั่งนะ
ครับ
165เลยเหรอ
ตอนนี้
165 ที่นั่ง
โอ้
ตกต่ำที่สุดต่ำกว่า50เป็นครั้งที่6ในประวัติศาสตร์ของพรรค
อืม
สสต่ำสุดเพียง25ที่นั่งจากที่เคยมีสสน้อยที่สุดเมื่อ66ปีก่อนนู้นนะ
ปี2500เหรอ
มี31ที่นั่ง
ไอตอนนั้นอ๋อสมัยไอ้จมไอ้สลิด
ในการเลือกตั้ง ที่บอกว่าเลือกตั้งสกปรกฮะ
อ๋อนี่ที่อ๋อตั้งสปรกที่ทำรัฐประหารจอมพลปใช่ไหม
ใช่ใช่
ต่อมา พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้พ่ายแพ้การเลือกตั้งติดต่อกันทั้งหมด8ครั้ง
ครับ
ในรอบ31ปี นับจากชัยชนะครั้งสุดท้ายตั้งแต่ปี35
ครับ
นะและได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
และรอบนี้ประชาธิปัตย์ทำเรื่องหนึ่งคือ double shot
<laughs>
0,000ในพื้นที่กทมเป็นครั้งที่2 ติดต่อกันครับ
ได้ศูนย์ได้ศูนย์
มันน่าภูมิใจไหมล่ะ
กินไข่ครับภาษาผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เขาบอกกินไข่คือศูนย์
ครับ
ถูกพรรคอื่นไปไง
ถูกพรรคอื่นแย่งแชร์ไปในพื้นที่ที่ตัวเองเข้มแข็งที่สุดครับ
คือภาคใต้
นั่นคือเซาเทิร์น
คือต้องบอกว่าภาคใต้ถ้าเมื่อก่อนถ้าถูกแชร์ก็อย่างน้อยมีสักพรรคหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้มีทั้งอะไรมาภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก้าวไกล3
ก้าวไกล
พลังประชารัฐ
พรรค พลังประชารัฐ4พรรคแชร์พื้นที่
ครับ และ
ประชาชาติ
นอกจากความตกต่ำในการพ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งแล้วยังทะเลาะกันเองอีก
ใช่
ศึกเราลบกับศึกนอกแล้วเรากัดกันข้างใน
ตอนนี้ประชาธิปัตย์ข้างใน
ครับ
กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดวัดพลังกันสองกลุ่ม
ครับ
นั่นคือกลุ่มที่หนุนอภิสิทธิ์เวชาชีวะ comeback
ครับ
และกลุ่มของคนรุ่นใหม่ที่มีเฉลิมชัยเป็นแกนนำกลุ่มสสว่างั้นเถอะ
หนุนใคร
คือ
คุณตุ้ม
หนุนนราพัฒน์
แก้วทอง
แก้วทอง
ต้องบอกว่าแยกอย่างนี้นะฮะที่ผมแยกตลอดคือเป็นปีกอดีตศรีหัวหน้าพรรคกับอดีตหนึ่งเลขาธิการพรรคสู้กัน
ครับ สี่หัวหน้าพรรคก็มีท่าน
คุณชวนหลีกภัย
ชวนหลีกภัย
คุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณอภิสิทธิ์
เวชชาชีวะ
และก็คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
สี่คนนี้อยู่ด้วยกันเหรอ
สี่คนนี้แพ็กกัน
แพ็กกันแน่น
โอ้ นี่คุณเฉลิมชัยปะทะกับสี่อันนี้เลยเหรอโอ้
ถูกต้อง
สี่คนที่เป็นสัญลักษณ์กับหนึ่งเลขาธิการพรรคและทีมครับแล้วใครเป็นใครในพลังที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประชาธิปัตย์
ใน52แบ่งยังไงพี่โอ
ใน52 ของคณะกรรมการบริหารเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม
กรรมการบริหาร ครับ
กลุ่มสสเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์กลุ่มในหัวชวนที่พี่ช้างว่าสี่หัวหน้าพรรคเนี่ยนะ
ครับสี่อดีตหัวหน้าพรรค
ชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐาน อภิสิทธิ์เวชาชีวะและจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มีสสและปาร์ตี้ลิสต์แค่4คนครับ
ครับ
แต่โครงสร้างในกรรมการบริหารที่ควบคุมอยู่ทั้งหมดเนี่ย ตะวันออกกลางใต้ทั้งหมด22คน
มาฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะมีสสอยู่ในมือเขาอ้างว่า
21 คน
ตอนแถลงข่าว21 คน
ตอนแถลงข่าว21และมีกรรมการบริหารพรรคอีก10 คน
อีก 10คน
เอ้าถ้า52 คนโครงสร้างแบบนี้ใครถ้ากรรมการบริหารใครน่าจะได้เปรียบ
ก็ชนะ
ถ้าโหวตในส่วนของคณะกรรมการบริหารณปัจจุบัน
แบบนี้ ครับ
บอกได้เลยครับใช้คณะกรรมการบริหารรักษาการเนี่ย คุณเชื่อผมเถอะ
ครับ
ฝั่งนี้ชนะ
อ้าว
เหรอฝั่งนี้เหรอ
แต่ถ้าโหวตกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของคณะกรรมการ โครงสร้างเลือกหัวหน้าพรรคเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่บอกได้เลยครับฝั่งนี้แพ้หลุดลุ่ย
เพราะต้องใช้สาขาไง
เพราะเขาใช้สสที่มีอำนาจเหนือกว่ากรรมการบริหารพรรคคนอื่นในสัดส่วน 70-30 ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าร่วมมติเข้าร่วมไม่ร่วมสมมติเขายังเอาอยู่นะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมเนี่ยมันใช้กรรมการบริหารพรรคเนี่ย52ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เขาต่อสู้กัน2อย่างว่าหนึ่งจะเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ และก็มีมติตรงนั้นเลยหรือจะใช้รักษาการ
ตอนนี้ไม่น่าต่อสู้แล้ว
ไม่น่าจะ
ไม่น่าต่อสู้แล้วเพราะว่าได้ข่าวว่า
เพื่อไทยเหรอ
ค่ำคืนวันศุกร์นะ
ค่ำคืนวันศุกร์ค่ำคืนพฤหัสดิ
ว่า
ค่ำคืนวันศุกร์ ค่ำคืนเมื่อวานนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
นะเขาเนี่ยถูกปฏิเสธแล้ว
โอ้เลย
นะถูกปฏิเสธว่าค่ำวันพฤหัส
ค่ำคืนวันพฤหัส
ใครปฏิเสธ
ถูกปฏิเสธแล้ว ก็เพื่อไทย
โอ้
สายมาไกลไหม
สายมาไกล
เหรอใช้ต้องกดโทรศัพท์สายทางไกลป่ะ
นะ
มันสะท้อนภาพเรื่องเดียวพี่ช้าง
เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ที่ปฏิเสธหนึ่งสมการตัวเลขลงตัวแล้ว
ครับ
สองตอนนี้เอาประชาธิปัตย์มาก็จะมีปัญหาอีก
ใช่
คือเมื่อตัดสินใจที่จะดึงสองลุงเข้าร่วมเพื่อไทยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะดึงจะ22หรือ25
ไม่จำเป็น ก็ถ้าเพิ่ม25เสียงเนี่ยนะสมมุตินะ
ครับ
มันก็ต้องคำนวณจากสส9ต่อ1รัฐมนตรีเป็น 10ต่อ1รัฐมนตรี
โอ้
อ๋อสัดส่วนมันก็เยอะขึ้น
พวกที่เข้าไปก่อนก็ไม่ค่อยปลื้ม
ใช่ ไม่ค่อยปลื้ม
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นตัวการดึงอย่างนี้ปฏิเสธอย่างนี้และไม่เข้าร่วมอย่างนี้เข้าทางใครรู้ไหม เข้าทางกลุ่มสี่หัวหน้าพรรค
เข้าทางกลุ่มคนที่อยากเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ก็คือกลุ่มสี่หัวหน้าพรรค
ใช่
ที่ชูคุณพิสิทธิ์เนี่ย เพื่อเป็นฝ่ายค้านและกลับมาฟื้นฟูพรรคในครั้งหน้าเขาคิดแบบนี้
เพราะกลุ่มนี้มีเจตนารมณ์อย่างเดียวครับ คือเปลี่ยนโครงสร้างใหม่และไม่เข้าร่วมรัฐบาลครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นติดชึ่งไปจนกว่าจะมีมติ สบายเข้าทางนี้
และแน่นอนครับการที่พยายามที่จะเลือกหัวหน้าพรรคในครั้งล่าสุดประชุม วิสามัญใช่ไหมประชุม
ครับ
ใช่
วิสามัญเนี่ยโอ้สุดท้ายเนี่ยล่มไป2 ครั้งและ
อันนี้ ล่มไป2 ครั้ง ผมทำนายเลยนะ
ครับ
จะประชุมวิสามัญจะเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
ถ้ายังจัดตั้งรัฐบาลไม่เสร็จ
ผมก็เชื่ออย่างนั้น
แล้วจะตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วก็จะน่าจะสำเร็จแต่แน่นอนการเลือกตั้งพยายามที่จะเลือกตั้งหัวหน้าพรรคล่าสุดเนี่ย
ใช่
แล้วก็สุดท้ายคือล่มเนี่ยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นี้เดือดมากเดือดเป็นพิเศษเดือดที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชาธิปัตย์นั้นสร้างความเสียหายประชาธิปัตย์เป็นอย่างมาก ไม่ครบองค์ประชุม ไม่สามารถที่ดำเนินการประชุมได้ทั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติ แต่เกิดโดยพฤติกรรม ของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เอง มีการ ให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประเทศลาว เพื่อไม่ต้องมาประชุม ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก ผมอยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยปลุกจิตสำนึกของคนในพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ผมรู้ว่าเชื่อว่าเขารู้ว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรกันอยู่ ขอให้มีจิตสำนึกรักพรรคประชาธิปัตย์สักนิดเถอะครับ
โอ้พูดเขาเนี่ยหมายถึงใครเขาเนี่ย
นะ
แรง
เขานี่คืออดีต
ที่ประนามบอกเขาเนี่ย
เขาก็คือกลุ่มอดีตหัวหน้าพรรค
นี่พี่วีประชาธิปัตย์เขาไม่เคยใช้คำประนามกันนะ
ครับ ไม่เคยนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เป็นการประนาม
พี่ช้างเนี่ย พี่ช้างทำข่าวประชาธิปัตย์มา60 ปีเนี่ยเป็นไง
ไม่ถึงขนาดนั้น
ตอบถึง
ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทะเลาะกันรุนแรงและปัญหา
โอ้โหแรงไหมเฮ้ยตอน10กลุ่ม10 มกรา
10 มกราเนี่ยเขาโหวตแพ้แล้วเขาออกเลย
มันมีประนามขนาดนี้ไหม
ไม่ถึงขนาดนี้ไม่มีนะเขาออกก็คือการแพ้กัน
ไม่มี
แล้ว
เขาต่อสู้กัน
อันนี้
ไม่แล้วถามว่าพี่ช้างคิดว่าความขัดแย้งประนามครั้งนี้มันจะนำไปสู่การแบบแยกทางเหมือน10
ครับ
มกราไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครยึดพรรคได้
ใช่ไหม
ฮะ
ต้องรอดูตรงนั้น
แต่ตัวแปรสำคัญอย่างที่พี่ช้างเกริ่นถึงเมื่อกี้ถ้าเขาจะตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ยตรงนี้อาจจะเบาบางลงก็ได้นะ
เบาบางลงความขัดแย้งจะน้อยลง
ใช่
น้อยลง
ตอนนี้ว่าด้วยเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคแต่คุณชวนหลีกภัยเนี่ยเสนออีกทางนะ
ยังไงครับ
คุณชวนหลีกภัยเสนอก่อนหน้านี้บอกว่าควรจะใช้มติของคณะกรรมรักษาการ
ที่มีอยู่เนี่ย
คณะกรรมการบริหารเนี่ย
ครับ
ตัดสินใจในจุดยืนของพรรคได้
ครับ
ก่อนที่จะนำไปสู่การโหวตเลือกคณะกรรมการบริหารชุดใหม่และหัวหน้าพรรคคุณชวนเสนออย่างนั้นนะ
ก็อย่างที่บอกเราพูดมาตลอดว่าเกมดีเลย์ให้ตั้งรัฐบาลให้เสร็จก่อน
ประชาธิปัตย์เป็นพรรคหนึ่งที่มีกระบวนการนะครับในการตัดสินใจอย่างเป็นระบบของพรรค ในการเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องประชุมหารือกันโดยใช้มติของคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยให้เป็นมติก่อน
ครับ
ทั้งหมดรวมกันทั้งหมดมีสส25มีกรรมการบริหารอีกชุดหนึ่งรวมทั้งหมด
อืม
เขาเรียกว่าเป็นทั้งหมดเนี่ย52 คน
ครับ
เลือกอย่างหนึ่งอย่างใดเขาถือว่าเป็นมติพรรค
ครับ
มติพรรคเป็นเสียงส่วนใหญ่ถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าทั้งชุดน้อยมากที่จะแปลเปลี่ยน
อืม
ถ้าเข้าก็คือเข้ายกชุดเพราะฉะนั้นมติของพรรครอดูว่าจะเป็นอย่างไรชูเลตหรือไม่
ครับ ครับ
หรือไม่ก็มติของพรรคไม่มีความหมายอีกต่อไปที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรอบนี้เพราะประชาธิปัตย์
และ
มันเป็นคู่แค้นคู่รักคู่ชังกับเพื่อไทยมาตลอดทางนะ
น่าจะไม่มีคำว่าคู่รัก
ไม่มีคุณรักนะตลอดทางของเพื่อไทยตั้งแต่เลือกตั้งปี 44 จนถึงวันนี้นะต้องบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นตรงข้ามมาตลอด
ถูกต้อง
ตอนเฉพาะปีนี้มีแนวโน้มตอนแรกๆว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลแต่สุดท้ายตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า
ครับ
ประชาธิปัตย์น่าจะตกขบวนรัฐบาลที่เพื่อไทยเป็นแกนถือว่าหลังจากนี้ต้องดูกันต่อว่าความขัดแย้งในประชาธิปัตย์หลังจากไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลนั้นจะผ่อนคลายมากน้อยแค่ไหนแต่ตลอดสัปดาห์หน้าต้องมาดูโฉมหน้าของรัฐบาลใหม่ที่เพื่อไทยเป็นแกนซึ่งเขาบอกว่าทิศทางที่เห็นโครงสร้างที่เห็นนั้น ทั้งสองลุงยังคุมเกมอยู่นะครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ